แม่ลูก2เดือนกินนมผสมนะคะไม่ถ่ายจะเข้า4วันแล้วค่ะรอก่อนหรือว่าไปพบหมอดีเราต้องเปลี่ยนนมไหมแม่ ฟังก่อนฟังก่อนฟังดิฉันก่อนนะ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
น้องเด็กนะเมื่ออายุ1เดือนหรือ2เดือนขึ้นไป ลูกจะไม่ได้ถ่ายทุกวันแล้ว ทั้งเด็กที่กินนมแม่หรือเด็กที่กินนมผง เพราะลำไส้ของลูกมีความยาวและลำไส้ของลูกสามารถดูดซึมเอาสารอาหารนะคะไปใช้ประโยชน์แล้วเหลือเป็นกากออกมาน้อยด้วยที่ว่ากากออกมาน้อยก็เลยต้องรอกากออกมาเยอะๆตูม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 ออกมาเยอะๆพอมันได้เยอะปริมาณหนึ่งมันค่อยถึงจะถูกการเบ่งออกมาทีนี้แล้วถ้าลูกไม่ถ่ายแล้วกี่วันถึงจะถ่ายต้องบอกว่าถ้าเป็นนมแม่ก็ประมาณ 10-20 วันได้นะคะแต่ถ้าเป็นนมผงก็อาจจะเจอว่า3วันได้5วันได้7วันได้แต่ ไม่ถ่ายแล้วยังไงสิ่งที่คุณแม่จะต้องรู้คือดอกจัน800 800ดอกไว้นะคะนั่นก็คือว่าไม่ถ่ายแล้วยังไงไม่ถ่ายต้องมาดูอาการลูกค่ะว่าในกรณีที่ลูกไม่ถ่ายแล้วอาการลูกเป็นอย่างไรนะคะถ้าสมมุติคุณแม่บอกว่าแม่ลูกไม่ถ่ายนะไม่ถ่ายมา4วันนะแต่ว่าลูกหนูอ่ะกินได้นะแม่ท้องนิ่มดีผายลมมีกลิ่นนิดหน่อยไม่เบ่งหน้าดำหน้าแดงไม่อึดอัดไม่อ้วกไม่แหวะกินได้หลับได้ถึงเวลากินกินถึงเวลานอนนอนไม่ดูไม่เป็นอะไรนะแม่แต่อาจจะดูแบบว่าดูหมื่นดูทรงอึดอัดอึดอัดผายลมมีกลิ่นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในกรณีตรงนี้เองนะคะแม่โบจะต้องบอกว่าอะถ้าสมมุติว่าเป็นแบบนี้โดยทั่วไปอ่ะคือก็จะเรียกว่าปกตินะแล้วเราจะทำอย่างไรในส่วนของการจะทำอะไรนะคะแม่โบจะพูดเป็น2กรณีนั่นก็คือว่า1ถ้าลูกของคุณแม่นะคะถูกกับนมชนิดนั้นๆแล้วลูกของเราแค่ไม่ถ่ายในส่วนของตรงนี้เองนะคะคุณแม่ก็คืออาจจะช่วยลูกเนาะในเรื่องของการที่อาจจะนวดหน้าท้องนะคะแม่โบเคยทำคลิปให้แล้วคุณแม่สามารถ search เข้าไปดูได้นะคะลูกไม่ถ่ายนะคะนวดหน้าท้องนะคะจะเห็นหน้าแม่โบออกมาเวลาคุณแม่จะ search หาอะไรพิมพ์คำว่าแม่โบต่อเพราะแม่โบจะล็อกคำว่าแม่โบไว้นะคะแล้วก็คุณแม่ก็จะเจอแม่โบหน้าแบบนี้นะคะแล้วคุณแม่โบก็จะมาสอนคุณแม่ในเรื่องของการนวดหน้าท้องเป็นรูปตัวยูนะคะแล้วก็ทำท่าเข่าชิดพุงทำท่าปั่นจักรยานในอากาศนะคะเพราะว่าลูกเราเองอะค่ะ2เดือนเขาทำได้แค่แบบชันคออะแล้วก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้เยอะมากเพราะฉะนั้นคือลำไส้ของเขาเนี่ยก็คือจะยังไม่ได้ move นะคะหรือว่าทำงานได้แบบเยอะเขาก็เลยจะไม่ค่อยถ่าย แล้วก็2คือคุณแม่เนี่ยจับลูกนะคะเอาเข่าลูกเนี่ยค่ะชันตั้งขึ้นเอาเข่าลูกเนาะชันตั้งคือไม่ใช่ขออภัยยกขาลูกขึ้นนะแล้วคุณแม่ค่ะกวนก้นกวนก้นไม่ใช่ส่วนตูดไม่ใช่ส่วนก้นนะคือกวนก้นคือการที่เราอะค่ะเอาในส่วนของคัตเติ้ลบัดเนาะหรือว่าเอาประหลอดวัดไข้ที่วัดจักรแร้นะคะเนาะที่มันจะเป็นแท่งๆออกมาเอาไปหล่อกับในส่วนของปิโตรเลียมเจลลี่นะคะหรือว่าวาสลีนก็ได้ให้มันมีความลื่นๆจากนั้นแหย่เข้าไปในรูก้นลูกนิดหน่อยนะคะแล้วก็หมุนปั่นนิดๆๆเพื่อไปกระตุ้นตรงนั้นมันจะมีในส่วนของไอ้ระบบประสาทแล้วเวลาที่เรากระตุ้นนะเราจะเห็นหูทวารหูลูกทวารลูกขมิบขมิบขมิบจากนั้นเนี่ยไม่เกิน1ชั่วโมงลูกเราก็จะถ่ายสวนออกมาเพราะบางทีคือเขาแค่ต้องการให้มีอะไรไปกระตุ้นแค่นั้นเองแต่ไม่สวนแม่โบพูด800 88,000 8,888 ล้านรอบนะคะว่าไม่สวนเองนะคะถ้าสมมุติว่าไม่ได้อยู่ภายใต้คำแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์ถ้าไปสวนเองคือจะต้องรับนะถ้าสมมุติว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาเราจะต้องรับผิดชอบเองนึกออกไหมคะเนาะทีนี้คือในส่วนของคำแนะนำตรงนี้ทีนี้แม่โบอยากจะย้อนกลับมาอีกทีหนึ่ง อันนี้เมื่อสักครู่คือพูดไปแล้วอันนี้คือภาวะปกติใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเราทำทั้งหมดทั้งมวลแล้วค่ะแล้วดูทรงยังไม่ดีขึ้นในกรณีแบบนี้นะคะแล้วลูกอ่ะอึดอัดมากๆเลยเบ่งหน้าดำหน้าแดงแบบโอ้โหผายลมมีกลิ่นมากแล้วก็แบบอยู่ไม่ได้อึดอัดในกรณีแบบนี้ก็คืออาจจะต้องแนะนำหาคุณหมอใกล้บ้านเพื่อที่คุณหมอค่ะจะได้ตรวจประเมินแล้วก็พิจารณาจ่ายยาให้กับลูกของคุณแม่เพื่อที่บางทีก็อาจจะเป็นจ่ายเป็นกลีเซอรีนนะคะเหน็บรูก้นนะคะเนาะหรือให้กินยานะคะที่ทำให้อุจจาระมันมีความนุ่มแล้วก็ทำให้ลูกของคุณแม่เบ่งถ่ายอึออกมาแต่เราจะไม่จ่ายเป็นระยะเวลานานเราจะจ่ายแค่ช่วงเวลาสั้นๆนะคะเพื่อที่ทำให้ลำไส้เนี่ยมันถูกแก้ไขปัญหานะคะเนาะทีนี้ก็คือว่าย้อนกลับมาเวลาที่น้องเด็กกินนมผสมค่ะสิ่งที่แม่โบกังวลนั่นก็คือว่าคุณแม่ค่ะ ชงนมไม่ถูกเจอนะเธอฉันพูดเลยชงนมไม่ถูกคือหมายถึงว่า คุณแม่เองอะนะคะ ตั้งแต่ในส่วนของกระบวนการขั้นตอนการเตรียมนมนู่นนี่นั่นนะจะต้อง fix หมดเลยแล้วก็เวลาที่ชงนมอะค่ะคุณแม่ค่ะจะต้องชงนะสัดส่วนนะคะตามนมตามข้างกล่องเขาแนะนำเลยยกตัวอย่างเช่น อันนี้ไม่ให้ดูยกตัวอย่างอันนี้เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอะไรคือจะต้องชงตามนั้นเขาบอกว่าชงน้ำ1ช้อน นม1ช้อนน้ำ1ออนก็คือต้องชงตามนั้นนะคะแล้วก็ ในส่วนของการที่ใส่นมเข้าไปก็เช่นเดียวกันคุณแม่บางคนคือทฤษฎีเขาต้องใส่น้ำเข้าไปก่อนคือต้องเทน้ำโจกเข้าไปก่อนจากนั้นถึงค่อยใส่นมตามนึกออกปะเพราะถ้าเราชงผิดมันจะทำให้ถ้าคุณแม่บางคนน่ะใส่นมไปก่อนแล้วก็ใส่น้ำตามไปไงคะข้นค่ะข้นพอข้นเข้มข้นนะลูกอึไม่ออกท้องผูกนะนึกออกปะเพราะฉะนั้นคือจะต้องมาดูด้วยว่าชงถูกไหมนะคะเนาะกับอีกอันนึงคือ ลูกไม่ถ่ายเพราะว่าลูกไม่ถูกกับนมชนิดนั้นหมายถึงว่ากินเข้าไปแล้วมันอึดอัดมันแน่นมันไม่ถ่ายถ่ายท้องแข็งอะไรเงี้ยถ้าในกรณีอย่างหลังในกรณีนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนนมนะคะโอเคไหมคะเคลียร์ไหมถ้าไม่เคลียร์พิมพ์มานะคะเนาะ